ไม่ก่อนนะครับ อืม ฮ้อน เอ้ย เป็นไง โบนัสแต่โรงงานมันเป็นยังไงพี่น้องโอ้ยสู้แบบฟังเนี่ย เจ้าหมานบ่หมานคือจังบ่ข่อยบ่ ฮะ หมานบ่นี่ ไปฉลองแล้วเนี่ยนี่ บ่แม่น บ่ใส่ซุ่ม นั่นเด้อซุ่มบ่ได้ มีโบนัสเด้อ
เมนู อะไรครับวันนี้
วันนี้เมนูต้มครับ ยำ ต้มเครื่องในบอกง่าย นี่ของเสียบมันอยู่ตรงนี้
ของแซ่บสุดยอด
ใส่ครับใส่ครับใส่ครับนี่ครับ ของแซ่บมันอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง นี่ นี่ ผมอำลำนี่
บ่แม่นของแซ่บมันอยู่กับผู้มักบ่
ไปลงเบ็ดก็ไม่ทันมั่งวันนี้ เบ็ด
ขอถามเมียเบ็ดแน่เป็นใส่ยังไงคือได้ปลาไหลไหม
ฮะ
ถามเมียเบ็ดเนี่ย
เนื้อหมูเนื้อหมู
เนื้อหมูพะนะว่า
เนื้อหมูเนื้อหมู
เนื้อหมูเนื้อหมู
เนื้อหมูเด้อใส่เบ็ดอ่ะ
ต้องมักขามขึ้นบ่คือจังได
บ่ต้องมัก สดๆเลย
แม่นบ่ เออมีหมายดีเนาะ มีหมายดีก็บอกแน่
ว่าจะ มีหูมัน
เห็นหูนี่กาว่านี่ บ่เหลือ
บ่มีพลาดคันมีหูบ่มีพลาด
อืม
ปลาไหลคันว่ามีหูนี่บ่มีพลาดเด้อ
อืม
ใส่ไปย่างไปจัก10หูนี่ย่างกลับมาเก็บน้ำรถ
เนี่ย หวังผลได้เลยเห็นบ่
หวังผลได้เลย
นั่งถ่าเลย
นั่งขาเลย้
โอ ย
บ่ต้องรอข้ามคืนคือหมู่เขา
อืม โอ้มีสายจอบย้ำเว้นมาสั่นสายจอบ
ยังเว้นเนี่ยไปยังเมียบ่ด่า
อืม
แต่ไปกลางคืนใส่บางลั่นยังสิว่าไปยามบางลั่นอีกเมียด่าอีก <laughs> อย่าไปยามบางร่างขึ้นเมียได้อีก
ทีมงานมักม่วนครับ ฝากช่องให้ทีมงานด้วยนะครับ
ได้มากอะมาเฮ็ดเดี๋ยวอีกสักหน่อยนี่
หา
สิเป็นหนูนาเด้บ่านี่
อ้าว
นี่เข้าฤดูกาลหนูนาแล้วนี่
อ้าว
หาแต่แนวแซ่บครับทีมงานนี้
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นหนูนาเด้อนี่
รอ
รอจักหน่อยก่อนมีเวลาไปนี่ไปดักหนูนา ในหนูนามานี่โอ้เมนูนี่หลากหลายเนาะหนูนานี่ เมนูตามฤดูกาลเด้อ หนูนานี่ มันเหมือนผลไม้ตามฤดูกาลนะหนูนา ไปตั้งไกลหรอ
เก่งเลย
กลับมาอีกกันนะ
ว่า
โอ้
เนี่ย
กดยังนี่
หมดแล้วเอา ทีมงานมักม่วนนะ
ปลาไหลผัดเผ็ดปลาไห้ลครับ
โอ
ปลาหญิงแห้ง นี่น้ำปลาไหลตามฤดูกาล
ไม่ได้ภาพตอนหันเลย
กูเลยจักสิบอกอีหยังบอกบ่ออกเลยบัดนี้
คำที่ว่าล่ะ ต้มเนื้อครับต้มเนื้อมื้อนี้
เนื้อต้มเนื้อครับ
อันนี้ก็ต้มเนื้อ
หากินหากินง่ายๆกับธรรมชาติ
โอ้ย นี่อะไร ไปเบิ่แล้วคำเว้า
โอ้เงือดไหลขึ้นบ่ออกคือกันเด้
เสียดาย
โอ้
มาเด้อมาเด้อ ผัดปลาไหลปลาไหลเบ็ด เอาสูตรเนี้ยบ่สูตรเนี้ย
สูตรเนี้ยเอ้า
สุดสุดเยอะ
ขอสูตรเนี้ยนะเอ้า
หมูสดนี่ล่ะเฮา
หมูสด
แม่น หมูสดใส่เบ็ดเด้อเบ็ดต้องเบอร์ใหญ่ๆแน่
ไป บ่
จังซั่นเอาบ่อยู่เด้เพราะตัวละโลครึ่งโลนี่เอาบ่อยู่เด้
มันหลุดเล่นบ่
มันสิ
ดึงขาเล่นมาอ๋อ
ง่างเฮาเวลาเฮาดึงมัน จะต้องเอาเบ็ดเบอร์ใหญ่แน่
มึงหู้ปลาไหลเป็นยังไงหู้ปลาไหล
น้ำบ่จอจอเด้อน้ำข้างฟังข้างฟังมันจะมีน้ำอยู่หูพ่อจอจอนี่สิปิดแนวลงไปจักหน่อย
อ๋อ อ่า อืม
น้ำสิบกไปจักหน่อยอยู่หูข้างฟังเด้อ บ่แม่นหูปูเด้
อ่า อ่า
บ่แม่นไปเห็นบอกโอ้มันคือตัวใหญ่เลยเนาะทำแขนนี่เนาะหูใหญ่
ผู้ผู้คนละอย่างอีก อ่า อ่า
อยู่ข้างฟังเฮากดเบิ่งมันบึดดักดึบดักมากดลงมันขึ้นมันลงนี่
แกแปลนบ่มันแปลนบ่
ฮะ แปลนแน่เด้อจักหน่อย
แปลนๆแบบว่ามันนี่เป็นแบบ ปากหูมันนี่
บ่เวลาเขาเหยียบลงเนี่ยน้ำมันต้องขึ้นต้องลงตลอดเด้
บ่
น้ำอยู่หูมัน ต้องขึ้นลงตลอดเวลาเขาเหยียบเวลาเขาอันนี้กดเขาอันนี้เรียนน้ำเบิ่งอ่ะ น้ำมันต้องเรียนขึ้นลงตลอดน้ำมันต้องบ่อยู่ที่แต่อยู่ที่เนี่ยมันสิเป็น ปูเด้
อืม
น้ำมันต้อง
อ๋อ
บ่อยู่ที่
เอาเอาตัวไม้นี่แล้วก็สอนเอาตัวเอาลงนี่ เออ เอาดำ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว พวกปลาไหล
ลงกระทะลง
กุ๊ก ทีมงานมักม่วน
ปลาไหลปลาไหล
อันนี้ลงยูทูบใช่ไหม เอาสวัสดีครับก่อนสิสวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน
เขาบรรเลงมาแล้ว
ลมเรือกำลังนั่นอยู่ เอาพอแล้ว
เขาบรรเลงแล้วครับ
เขาขึ้นไปเขามีแนวยิ่งนี่ วางนี่
ว่าเขาสิถอนออก อันนั้นบอก ไปขามเลยครับไปขามเลย เออ
เดี๋ยว โต๊ะกระจกเด็กก็มาน่ะ
ไอ้เขารอเสร็จแล้วมันเอาไปเราไปแล้วเอา
เออยังไงก็ต้องมาเอานี่เหรอคุณพ่อ นี่ เอามันต้องกลับมาเอาอีก
เดียว
ทีมงานมัง ร่วมด้วยช่วยกันทีมงานมักม่วน ทีมงานมักม่วน <laughs> ทีมงานมักม่วนร่วมด้วยช่วยกัน
นี่ไม่ตอบ
อยากมั่วนะ
มาแล้ว
เดี๋ยวเราไปจอดเรียงแถวกันก่อนนะก่อนออกตัว ได้ถ่ายเป็น
บอกคอนเทนต์อีกแล้วบอก ยางรถเอาวะเนี่ยยางรถอ่ะ